ลีมอนผจญภัย
อ้าว เธอเป็นใครน่ะ มาเดินตามฉันอยู่ได้
สวัสดี ฉันชื่อลีมอน มาจากดาวพลูโต เธอชื่ออะไรล่ะ
อ๋อ กล้วยไข่ครับ
อืม คนนั้นเขาทำอะไรอะครับ
อ๋อ เธอชื่อชมพู่ กำลังกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ้าว มันหายเข้าไปในช่องนั้นแล้ว
ถ้าอยากรู้ว่ามันหายไปไหน เราตามไปดูกันไหมล่ะ
ดีจังเลย ไปดูกันไปดูกัน
แต่เอ เราจะเข้าไปในปากยังไงนะ
ไปกับจานบินของฉันสิ พร้อมนะ เดี๋ยวย่อส่วนจนเล็กจิ๋วเลย พร้อมหรือยัง กล้วยไข่
พร้อม ไปกันเลย ระวังระวัง ฟันจะงับถูกเราแล้ว
อืม ฟันใช้ทำอะไรเหรอ
ไว้บดสับหมูปิ้งนี่ไง
ข้างในนี้มืดจัง เปิดไฟให้สว่างหน่อยดีกว่า
ระวังจะชนกับลิ้นนะ
ลิ้นมีไว้ทำอะไรเหรอ
ลิ้นน่ะช่วยคลุกเคล้าชิ้นอาหารกับน้ำลาย ซึ่งน้ำลายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตจากข้าวเหนียว เอ้ย
เฮ้ย
เราหลุดเข้ามาในหลอดอาหารแล้ว
ในอุโมงค์มืดๆนี้หรือคือหลอดอาหาร เอ๊ะ ไอ้เจ้าหลอดอาหารเนี่ย เดี๋ยวมันก็บีบตัว เดี๋ยวมันก็คลายตัว
ใช่ เป็นวิธีดันให้ชิ้นอาหารเคลื่อนผ่านไปได้
แล้วชิ้นอาหารจะไปไหนต่อล่ะครับ
ไปที่กระเพาะอาหารเลย ถึงกระเพาะอาหารแล้ว
โอ้โห ผนังกระเพาะอาหารพับไปมาเป็นคลื่น และมีของเหลวอะไรก็ไม่รู้
กระเพาะอาหารเป็นถุงคล้ายกับตัวเจ แล้วก็มีน้ำย่อยด้วยนะ รู้ไหม น้ำย่อยนี้เป็นกรด
มันจะกัดกร่อนจานบินไหมอะน่ากลัวจัง
เราต้องอยู่ที่นี่ประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะ
โอ้ คงเซ็งแย่เลย
ไม่หรอกครับ เดี๋ยวเราคอยดูการย่อยอาหารกัน
เธอดูสิ เศษหมูปิ้งที่ชมพู่กินเข้ามา
ใช่แล้ว น้ำย่อยกำลังย่อยโปรตีนในหมูปิ้งไงล่ะ เห็นไหม กระเพาะอาหารบีบตัวจนจานบินสั่นไปมา อาหารที่ย่อยจะเคลื่อนต่อไปแล้ว ขับดีๆนะ
โห ที่นี่แคบกว่ากระเพาะอาหารอีกนะ
ใช่แล้ว ที่นี่แหละ เรียกว่าลำไส้เล็ก
อืม แล้วที่นี่ไว้ย่อยอะไรหรือ
ก็ย่อยคาร์โบไฮเดรตจากข้าวเหนียวต่อจนเสร็จ แล้วย่อยโปรตีนจากหมูปิ้งด้วยแหละ
แล้วลิพิดในหมูปิ้งล่ะ ย่อยเสร็จแล้วหรือยัง
ก็จะย่อยให้เสร็จที่นี่แหละ แต่ต้องใช้ตัวช่วยด้วย ตับสร้างน้ำดี แล้วเก็บที่ถุงน้ำดี แล้วน้ำดีนี่แหละที่ทำให้ลิพิดแตกตัว ก็จะย่อยลิพิดง่ายขึ้น
เมื่อไหร่จะย่อยเสร็จสักที
เดี๋ยวน้ำย่อยจากตับอ่อนจะช่วยย่อยทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิพิด ให้เสร็จที่นี่แหละ
ย่อยเสร็จแล้วได้อะไรล่ะ
ได้สารอาหารที่เล็กที่สุด ที่ซึมเข้าหลอดเลือดฝอยตามผนังลำไส้เล็ก เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
มิน่าล่ะ ผนังลำไส้เล็กถึงตะปุ่มตะป่ำ จะได้มีพื้นที่ในการดูดซึมสารอาหารมากๆ
ระบบย่อยอาหารเสร็จสิ้นที่ลำไส้เล็กนี่แหละ
เย้ ย่อยเสร็จแล้วเราจะออกไปทางไหนล่ะ
ออกไปทางลำไส้ใหญ่ที่ติดกันนี่แหละ ที่ลำไส้ใหญ่จะมีก้อนแข็งๆที่เรียกว่ากากอาหาร ซึ่งร่างกายไม่สามารถดูดซึมไปใช้งานได้
ที่นี่ไม่มีน้ำย่อยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่จะมีการดูดของเหลวกลับเข้าสู่ร่างกาย เราจะถึงทางออกแล้วนะ ไปทวารหนักกันเลย
ดีจัง เรารู้สึกไม่ค่อยดีกับก้อนเหล่านี้
ค่อยยังชั่วหน่อย หายเหม็นแล้ว
หายเหม็นแล้วครับ การย่อยอาหารเป็นอย่างนี้เอง เข้าใจแล้ว เราจะให้ด็อกเตอร์ทอมสร้างทางเดินอาหารให้เหมือนคนเลย
เพื่อนๆว่าลีมอนจดอะไรไปบ้างจากการเดินทางครั้งนี้ ลองวาดภาพดูนะครับ
ลีมอนขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมลีมอนผจญภัย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลีมอนด้วยนะครับ ลีมอนขอกลับไปยังดาวของลีมอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย